ใส่แล้ว เอ้ย จะซ้อนกันทำไมเรา อย่าซ้อนกันดิ ใส่ทีละช่องดิ มันจะซ้อนกันทำไม เอาเล่นไปลูกเล่นไป เอาหอเอนเมืองปีศาจ เล่นสองมือสิครับ เอาเดี๋ยวล้ม มีอะไรให้เล่นไง นี่คือของเล่น เนี่ยไม่เล่นแล้ว ความขี้เกียจของนาง กินดีกว่า ใส่เข้าไปไม่หมดเลยนั่นน่ะ ใส่เร็วๆ เดี๋ยวซิมจะทำไอติม